วันนี้สภาเดือดค่ะทุกคน ถามว่าเดือดกันเรื่องอะไรหรอ ก็เรื่องเก่า ตั้งแต่ที่รองอ๋องหรือหมออ๋องเนี่ย ไปทวงถามไอ้เรื่องกฎหมายการเงินที่มันค้างอยู่ตั้งสามสิบกว่าฉบับเนี่ยที่ทำเนียบรัฐบาลแล้ว ฝ่ายเพื่อไทยจริงๆก็ไม่ใช่เพื่อไทยพรรคเดียวนะคะคุณธนกรก็ออกมาติติงคุณเรืองไกรก็ไปยื่นร้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วเขาก็ไม่พออกพอใจกับการกระทำของคุณหมออ๋องซึ่งเขาก็ยังค้างคาใจอยู่ก็ยังคา ใจ ข้างใน ลึกๆโยอ่ะวันนี้ก็เลยมาต่อจ้ะ ซัดใส่กันอือหือแบบว่าจัดหนักจัดเต็มมีใครบ้างไล่เรียงเลยนะคะเริ่มกันที่คุณชัยวัฒนาตินรัตน์สสมหาสารคามเพื่อไทย ลุกขึ้นตำหนิบอกว่าไม่เหมาะสม ทั้งที่ประมุขฝ่ายนิติบัญญัติเนี่ยมีอำนาจดำเนินกิจการของสภานั้นๆให้เป็นไปตามข้อบังคับและต้องวางตนเป็นกลางในการปฏิบัติหน้าที่แม้ว่าคุณปฏิพัฒน์เนี่ยจะบอกว่าไปในนามส่วนตัวแต่ก็สลัดไม่ออกไง ว่าเป็นประมุขฝ่ายนิติบัญญัติอืมหากผมเนี่ยไม่ลุกขึ้นมาพูดเนี่ยก็เดินกลับพื้นที่ไม่ได้ เพราะมันคือเกียรติยศและศักดิ์ศรีของสภาแห่งนี้นี่ขนาดนี้เลยนะคะ และในรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่ง แล้วก็มาตราสามแบ่งอำนาจนิติบัญญัติบริหารและตุลาการชัดเจนเราไม่ก้าวล่วงกันเราเคารพซึ่งกันและกันนะ คุณชัยวัฒนาบอกเลยว่าเกิดมาเนี่ยผมก็เพิ่งเคยพบเคยเห็นประมุขฝ่ายนิติบัญญัติเนี่ยบุกฝ่ายบริหารอืม ซึ่ง ไม่เห็นด้วยกับพฤติกรรมของประมุขฝ่ายนิติบัญญัติ ชื่อปฏิพัฒน์สันติพาดา ก็เลยทำให้คุณณัฐวุฒิบัวประทุมนะคะสสบัญชีรายชื่อก้าวไกลก็ประท้วงประธานบอกว่า ต้องควบคุมเวลาในการหารือนะตอนนี้มันครบห้านาทีแล้วแต่ถ้านายชัยวัฒน์เนี่ยสรุปชัยวัฒน์หรือชัยวัฒนานี่แหละนะคะเออตอนแรกชัยวัฒนา ตอนหลังมีกลันเป็นชัยวัฒน์งงไปหมดแล้วเหมือนกันนะคะ เห็นว่านายปฏิพัฒน์เนี่ยใช้อำนาจล้นเกินนี่ ก็อยากให้เสนอเป็นยติเข้ามาจะได้ช่วยกันรับรองยติจะพิจารณาทั้งวันเลยเนี่ยก็ยินดีนี่เขาก็ใจกว้างนะคะ คือถ้าไม่พอใจก็เสนอเป็นยติเข้ามาเลยแล้วก็เอาอภิปรายกันให้เต็มที่เอาให้หนำไปเลยนะ คุณณัฐวุฒิบอกผมก็ไม่ชอบนะที่จะมาบอกว่าใครอยู่มาก่อนอยู่หลังประชาชนจะเป็นคนตัดสินเอง ทีนี้อ่ะคุณชัยวัฒน์ก็แล้วกันนะคะเพราะว่าหลังจากนั้นก็มีการันขึ้นมาเลยทีเดียว คุณชัยวัฒน์ก็โต้บอกว่า ไม่เป็นปัญหาพวกผมเนี่ยหวานก็ต้องอมขมก็ต้องกลืนอืม แน่นอนนี่ไม่อยากจะเหน็บเดี๋ยว เอฟ ซี เพื่อไทยจะต่อว่า เอาเป็นว่าตามนี้ เพราะว่าอยู่ฝ่ายประชาธิปไตยด้วยกันอืม ใช่เปล่า อ่ะต่อ ทีนี้คุณพิเชษฐ์นะคะ คุณพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานนะรองประธานสภาคนที่สองทำหน้าที่ประธานวันนี้ก็เลยวินิจฉัยบอกว่า ผมฟังและคุณชัยวัฒน์เนี่ยพูดถึงศักดิ์ศรีของสสและอำนาจฝ่ายนิติบัญญัติบริหารและตุลาการ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจและสังคมตั้งข้อสังเกตไว้ และหากคุณปฏิพัฒน์ขึ้นมาทำหน้าที่ประธานที่ประชุมก็จะได้ชี้แจง จากนั้นค่ะนี่ช็อตนี้เนี่ย ก็เดือดขึ้นไปอีก คุณธีรชัยแสนแก้วสสอุดรธานีพรรคเพื่อไทย บอกเลยว่า โดยส่วนตัวเนี่ยชื่นชมนะการปฏิบัติหน้าที่ของคุณปฏิพัฒน์มาโดยตลอด เพราะมาจากการเลือกตั้งเป็นสสเขตเหมือนกับผมนี่ แต่การที่จะเสนอกฎหมายอย่างสมัยที่แล้วผมเสนอร่างพรบอ้อยและน้ำตาลทรายกว่าที่พลเอกประยุทธ์ขณะซึ่งเป็นนายกในขณะนั้นเนี่ยจะลงนามเป็นเวลาเกือบสองปีป๊าด อะไรมันจะดองซะจนเค็มซะจนแบบ ขนาดนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือยกตัวอย่างให้เห็นเนี่ยว่ายุคลุงตู่เนี่ย คือถ้าสมมุติจะบอกว่านายกเศรษฐาดอง อันนี้แค่หกเดือนแต่ลุงตู่สองปีอันนั้นเรียกว่าอะไรก่อนใช่ไหม เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณปฏิพัฒน์ทำไปเนี่ยคุณธีรชัยบอกลาออกเถอะอืมมันเสียศักดิ์ศรี เสียศักดิ์ศรีตรงไหนอ่ะหากท่านเข้าไปตามตรอกออกตามประตูได้รับการต้อนรับอย่างดีในการประสานงานแต่นี่มันเสียศักดิ์ศรีสถาบันรัฐสภาอ่าไปแบบโคจรไป เออ <laughs> ไม่มีใครต้อนรับ มีเจ้าหน้าที่จากไหนไม่รู้มาต้อนรับผมไปตอนนั้นท่านนายกประยุทธ์เนี่ยเลี้ยงกาแฟนะอืม แต่ครั้งนี้นายกก็ไม่ได้มาอย่างน้อยก็ต้องรองนายกมาต้อนรับอืม ต้องมีพิธีรีตองนะ อืมอ่ะ จากนั้น คุณพิเชษฐ์ปิดไมค์ไม่ให้พูดจ้ะ แต่คุณธีรชัยยังคงตะโกนลั่นห้องประชุมค่ะทุกคน คุณพิเชษฐ์ก็เลยบอกว่าท่านจะฟังผมไหม ท่านธีรชัยจะหยุดไหมอืม ท่านจะหยุดพูดหรือไม่ ท่านนั่งลง <laughs> นึกถึงโฆษณาเลยนะ <laughs> ทำไมคุณยังไม่นั่งก็ลงมันเย็นอะไรอย่างนี้เนี่ยนะคะแต่นี้ไม่ใช่นะ ท่านนั่งลงนี่เริ่มแบบประธานก็เริ่มอันนี้เหมือนกันทำให้คุณธีชัยก็ต้องนั่งลงนะคะแล้วคุณพิเชษก็ชี้แจงบอกว่านี่เดี๋ยวผมจะเชิญประชุมวิปสามฝ่าย ทั้งรัฐบาลวิปฝ่ายค้านแล้วก็ตัวแทน รัฐบาลเนี่ยมาหารือในสัปดาห์หน้าเพื่อจะดูว่าเรื่องไหนที่เร่งด่วนจำเป็นและการทำหน้าที่ของแต่ละคนก็แล้วแต่ดุลพินิจของประธานตามรัฐธรรมนูญแล้วแต่ว่าท่านจะปฏิบัติหน้าที่อย่างไรเดี๋ยวนายปฏิพัฒน์ขึ้นมาทำหน้าที่ประธานที่ประชุมก็ให้ท่านชี้แจงอ่า นี่ก็เป็นเรื่องราวความเดือดในสภาวันนี้ค่ะทุกคน